ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อินทรีย์สังวรเป็นเหตุ ให้ได้ วิมุตติญาณทัศนะ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอินทรีย์สังวรหน้า เจ็ดสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบสอง หน้าที่สี่ร้อยสอง ข้อที่สามร้อยยี่สิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้เมื่อสมบูรณ์ด้วยกิ่งและใบแล้ว สะเก็ดเปลือกนอกก็บริบูรณ์ เปลือกชั้นในก็บริบูรณ์ กระพี้ก็บริบูรณ์ แก่นก็บริบูรณ์ นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่ ศีลก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อศีลมีอยู่ สัมมาสมาธิก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูตญาณทัสนะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อยถาภูตญาณทัสนะมีอยู่ นิพพิทาวิราคะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่ วิมุตติญาณทัสนะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย ฉันนั้นเหมือนกัน